สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านของอาจารย์ณรีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้กลับมาพบกันในการทำคลิปดวงความรักนะคะ ทั้งสามสถานะค่ะ โสดมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ เราจะเริ่มต้นที่สถานะโสดกันโสดกันก่อน <laughs> นะคะ โสดกันก่อนนะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีนะคะ คลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ ใครจะดูดวงส่วนตัว แอด Line มาได้ค่ะ ณรีลดา หกสิบห้า นะคะ รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปเช่นกันนะคะ สำหรับ การอ่านดวงตรงนี้จะเป็นการอ่านภาพรวมดวงความรักของคุณนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะจะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะ พลังงานชาวมิถุนความรักคนโสดเดือนกันยายนนี้นะคะ ใบแรก There is no time where I am. Time is only on the earth นะคะ คนโสดชาวมิถุนคุณเป็นคนที่ขยันมากๆนะคะ เหมือนกับตอนนี้คุณไม่อยากเสียเวลาอะไรไป ไปมากกว่านี้แล้วนะคะ บางคนอาจจะเหมือนกับ ไม่ได้สนใจเรื่องของความรักแล้วนะคะ สนใจในเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะคะ การเรียนรู้การทำงานการประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่านะคะ เหมือนกับมันมีบทเรียนอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณควรจะทุ่มเทเวลานะคะ ในการที่จะทำสิ่งดีๆให้กับตัวคุณนะคะ หรือสร้างสรรค์สิ่งดีๆกับคนที่คุณรักนะคะ หรือในสังคมที่คุณอยู่นะคะ ในโลกใบนี้ก็ได้นะคะ Don't be afraid แต่เหมือนมีคนที่อยากเข้ามาท้าทายระบบนะคะ ชาวมิถุน เหมือนกับยิ่งคุณสนใจทำแต่งานนะคะ มุ่งมั่นทำภารกิจการเรียนหรืออะไรบางอย่างของคุณเนี่ย ก็ยังมีคนที่ไม่หวาดหวั่นไม่กลัวนะคะ ไม่กลัวกำแพงใจของคุณที่ตั้งไว้สูงตระหง่านมากๆนะคะ เหมือนเขาพยายามเข้ามานะคะ เข้ามาล้อเล่นกับระบบของคุณนะคะ ชาวมิถุนนะคะ แต่เหมือนกับ การมาของเขาเนี่ยมันกลับทำให้คุณรู้สึกว่า I feel healthy and happy นะคะ คุณรู้สึกดีกับเขานะคะ ตอนแรกอาจจะเหมือนกับต่อต้าน <laughs> แต่ตอนหลังเหมือนกับ เอ้ย รู้สึกดีนะ รู้สึกเขามาดีนะ เราเขาทำให้คุณมีความสุขก็ได้นะคะ หรือเขาเข้ามาแบบกระเซ้าเย้าแหย่คุณจนคุณรู้สึกว่าอดยิ้มอดหัวเราะอดขำตามไปไม่ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวความรักคนโสดกันต่อนะคะ สำหรับคนคนโสด <laughs> เกือบไปแล้ว คนโสดนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุน พลังงานใบแรกนะคะ มีไพ่ของเด็กถือไม้เท้า อาจจะเป็นพลังงานชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนที่มุ่งมั่นนะคะในการเอ่อเรียนรู้มีความแอคทีฟกระตือรือร้นในโลกใบนี้มากๆนะคะ เหมือนเขาเป็นคนที่สดใสมีพลังบวกมากๆ หนึ่งเหรียญค่ะ เหมือนเขาเข้ามาพยายามหยิบยื่นสิ่งดีๆอะไรบางอย่างให้กับคุณนะคะ ความจริงจังจริงใจนะคะ ความรู้สึกดีๆที่มีให้คุณนะคะ หรือออกแนวสายเปย์หรือเปล่านะคะ เพราะว่ามีพลังงานของอัศวินเหรียญนะคะ พลังงานชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันเข้ามานะคะ อาจจะพยายามมาเปย์นะหนึ่งเหรียญอัศวินเหรียญนะคะ มาเปย์คุณแต่คุณถือดาบสู้เลย <laughs> ยังไงนะชาวมิถุนนะคะ เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือเปล่านะคะ คุณอาจจะมีกำแพงอะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างคุณกับเขาอยู่นะคะ อืม เหมือนตอนแรก ตอนแรกเหมือนกับมีบล็อกบล็อก มีปิดกั้นนะคะ อืม High Priestess นะคะ แต่เขาก็ไม่ยอมไปไหนนะ High Priestess นะคะ เหมือนเขาก็ยังพยายามนะคะ ที่จะอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณให้ได้นะคะ ส่งข้อความนู่นนั่นนี่นะคะ แอบเป็นกำลังใจให้ แอบช่วยเหลืออะไรบางอย่าง โอ้โห หกไม้เท้านี่คือไพ่แห่ง Victory Card นะคะ ไพ่แห่งชัยชนะนะคะ จนในที่สุดเขาเอาชนะใจคุณได้แล้วนะคะ ชาวมิถุน กันยายนนี้ โอ้โห หนึ่งไม้เท้านะคะ คุณเปิดใจให้เขาแล้ว คุณเริ่มต้นยอมรับ คุณให้สถานะเขาแล้วก็ได้นะคะ หนึ่งไม้เท้า ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นใหม่ค่ะ ความรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ อืม สองไม้เท้านะคะ แต่ว่า ก็ยังดูดูอยู่นะนะคะ อาจจะให้สถานะคนคุยนะคะ ให้สถานะคนพิเศษก็ได้นะคะ เนี่ย ขอดูไปก่อนนะคะ แต่ตอนนี้เหมือนกับว่ามันกำลังไปกันได้ดีนะคะ อาจจะเลื่อนขั้นขึ้นมาอีกหนึ่งสเต็ปแล้ว <laughs> เหมือนกับคุณค่อนข้างที่จะระแวดระวังตัวเยอะเหมือนกันนะคะ ชาวมิถุน ขอดูบทสรุปความรักของคนโสดหน่อยนะคะ อัศวินไม้เท้าค่ะ The Star นะคะ สองดาบค่ะ มีไพ่ของห้าถ้วยค่ะ Strength นะคะ สิบไม้เท้าค่ะ จี เอ็ม Plus ค่ะ เก้าถ้วยค่ะ โอเคเลย พลังงานของชาวมิถุนค่ะ คนโสดนะคะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ The Star นะคะ ก็อาจเป็นพลังงานชาวลัคนาราศีกุมก็ได้นะ เขาดูโดดเด่น เขาดูไม่เหมือนใครเลยนะ แล้วก็เขามีอะไรหลายๆอย่างที่คุณยิ่งรู้จัก คุณยิ่งรู้สึกว่าเขา เป็นอะไรที่แตกต่างนะคะ ไม่ได้เหมือนกับคนอื่นๆเลยนะคะ แล้วมันดูมีความหวังอะไรบางอย่างเข้ามาที่ทำให้จากที่คุณลังเล จากที่คุณสับสนไม่แน่ใจในตัวเขาว่าจะเอายังไงกับเรากันแน่เนี่ยนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะเหมือนกับ ห้าถ้วยอะกลัวที่จะถูกหลอกให้เสียใจนะคะ แต่พอเขาชัดเจนกับคุณจริงๆนะคะ จนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจในตัวเขามากขึ้นนะคะ สเตรนที่ขึ้นมาเนี่ย กำแพงใจอะไรบางอย่างที่คุณเคยปิดกั้นเขาไว้นะคะ มันก็พังทลายลง มันก็อ่อนลงแล้วนะคะ เพราะนั้นตอนนี้คุณรู้สึกว่าเขาเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในเรื่องราวความรักของคุณนะคะ พร้อมที่จะพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ เป็นความรักครั้งใหม่นะคะ ถ้าเกิดเขายังดีกับคุณแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ อืม เหมือนกับแง้มประตูหัวใจออกมาแล้วนะคะ เชื้อเชิญให้เข้าไปนั่งในห้องรับแขกแล้ว แต่ว่าขอดูไปก่อนนะคะ ว่าจะ เอ่อ ให้มาอยู่ในชายคาบ้าน <laughs> หลังเดียวกันหรือเปล่านะคะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ คนโสดชาวมิถุนนะคะ ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ดูเขาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันต่อนะคะว่าแล้วเดือนหน้าจะเป็นยังไงนะ เดือนหน้าจะต้องไปดูคนที่มีคู่แล้วนะคะ ชาวมิถุน ตรงนี้ก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Super Thanks หรือว่าเขียนคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการสนับสนุนในทุกๆช่องทางนะคะ มาต่อกันนะคะสำหรับความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่นะคะ We are so connected ว้าว ตัวติดกันเลยนะคะ คิดถึงกันมากนะคะ รู้ใจกันมากๆนะคะ ช่วงเวลานี้ เจอคนถูกใจแล้ว I was met by so many loving people นะคะ หรือเขาเป็นคนหนึ่งที่แสนดีนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของเรานะคะ ชาวมิถุน My date was painless นะคะ Please don't worry or hold on to guilt นะคะ อืม อาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณงอนกันหรือเปล่านะคะ งอนกัน ทั้งๆที่คุณก็รักเขานะคะ อารมณ์แบบเนี้ย เขาอาจจะทำอะไรบางอย่างให้คุณรู้สึกผิดหวังเสียใจหรือเปล่านะคะ แล้วคุณก็บอกว่าคุณอาจจะไม่โกรธหรอก ฉันไม่เป็นไรหรอกนะ อืม ไม่ต้องสนใจฉันหรอก อารมณ์แบบอย่างเงี้ย <laughs> งอนนั่นแหละนะคะ ดูออก ขอดูเรื่องราวนะคะ จากไพ่ทาโร่สิว่าตกลงเกิดอะไรขึ้น Hang Ghost นะคะ Hanging Ghost Hangman นะคะ อืม เหมือนกับ มีการงอนกันนะคะ ไม่ยอมคุย ไม่ยอมติดต่อ ไม่ยอม ชี้แจงเรื่องราวต้นสายปลายเหตุ หนึ่งดาบค่ะ หนึ่งถ้วยค่ะ สี่ถ้วยนะคะ อาจารย์ขอดูซิว่าทำไมต้อง งอนกันนะคะ รอเวลาอะไรอยู่ The Fool นะคะ สี่เหรียญค่ะ สี่ดาบ โอ้โห สี่ดาบนะคะ แสดงว่าความรักครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขาอะ บางคู่อาจเป็นความรักทางไกลที่เราเวลาที่ได้มาพบกันนะคะ นัดแล้วแต่ก็เลื่อนใช่ไหมเนี่ยนะคะ สี่ดาบอะนะคะ เลื่อนอีกแล้วนะคะ The Fool นะคะ ติดงานติดนู่นติดนี่นะคะ หรือจะไปเที่ยวด้วยกันก็เลื่อนอีกแล้ว <laughs> นะคะ อารมณ์แบบนี้ ทำให้มันเกิดเป็นความไม่พอใจความรู้สึกของความรักที่มันแบบ เอ๊ะ น้อยอกน้อยใจนะคะ ไม่เห็นความสำคัญของเราหรือเปล่า ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ที่ดีมากๆ โรแมนติกมากๆนะคะ อืม แต่เหมือนกับว่าถึงแม้จะมีการงอนอะไรกันยังไงนะคะ แต่หนึ่งดาบหนึ่งถ้วยคุณก็รักไปแล้วอ่ะ ก็เลือกเขาไปแล้วอ่ะนะคะ มันก็ยังต้อง พยายามแก้ไขปัญหากันไปนะคะ กับสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ ชาวมิถุน ขอดูเพิ่มเติมนะ มีไพ่ของสามดาบค่ะ สามไม้เท้า ราชาดาบนะคะ มีไพ่ของไฮโรแฟนต์ค่ะ ทีนี้มันมีประเด็นขึ้นมานะคะ แฮงแมน แล้วก็สามดาบ นั่นหมายความว่าคุณอาจจะรอคนรักของคุณให้มาเจอกันนะคะ แต่เขากลับไปอยู่กับคนอื่น ซึ่งอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของเขาไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะ ซึ่งมันอาจจะเป็นสาเหตุจากเรื่องงานเรื่องอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ เขาอาจจะพยายามชี้แจงเหตุผลความจำเป็นหรืออะไรบางอย่าง แต่เหมือนกับว่าตัวของชาวมิถุนเองอ่ะ คุณรู้สึกว่าเขาเป็นข้ออ้างหรือเปล่า เขาพยายามแก้ตัวหรือเปล่านะคะ เหมือนเขาพยายามเดินหน้าเข้ามานะคะ ไฮโรแฟนไพ่พระอะนะคะ หรืออาจจะมีเพื่อนมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเคลียร์นะคะ เกี่ยวกับประเด็นปัญหาความสัมพันธ์ตรงนี้ เดี๋ยวขอดูซิว่าแล้วผลจะเป็นยังไงนะคะ อาจจะมีความหึงหวง เกิดจากความเข้าใจผิดกันก็ได้นะคะ สิบเหรียญค่ะ Lovers นะคะ พลังงานของชาวลัคนาราศีมิถุน บางคู่อาจจะแต่งงานกันแล้วนะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ สองถ้วยค่ะ อืม เหมือนกับเรื่องราวตรงนี้นะคะ ความรักของคุณเนี่ยมันยังมีเต็มเปี่ยมมากๆนะคะ เพราะนั้นสุดท้ายแล้วมันมีการเปิดใจพูดคุยกันนะคะ คิดถึงเป้าหมายที่มีร่วมกันในเรื่องของการที่จะมั่นหมายแต่งงานกันต่อไปนะคะ หรือนึกถึงในเรื่องของความเป็นครอบครัวหรือมีลูกๆที่ต้องร่วมกันดูแลอยู่ก็ได้นะคะ ก็เลยทำให้ อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกก็ได้นะคะ เอ่อ เริ่มอ่อนลงนะคะ สองเหรียญนะคะ ปัญหาอะไรที่ก่อนหน้านี้เคยรู้สึกว่า เอ้ย ไม่ได้ ฉันไม่ยอม ฉันไม่โอเค ตอนนี้เริ่มแบบอ่อนลงแล้วนะคะ สองเหรียญนะคะ เริ่มรับฟังเหตุผลนะคะ แปดไม้เท้าค่ะ Wheel of Fortune นะ ยังไงคุณก็ยังเป็นคู่กันอยู่นะคะ แปดไม้เท้านะคะ กลับมาปรับความเข้าใจ กลับมาไปต่อกับความรักครั้งนี้นะคะ ห้าเหรียญมีฝ่ายหนึ่งที่ รู้สึกผิดแล้วก็พยายามงอนง้อขอโอกาสนะคะ แล้วในที่สุด <laughs> Judgment นะคะ ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรควิบากกรรมในเรื่องความรักไปได้นะคะ กลับมาเข้าอกเข้าใจกันนะคะ เพราะว่าคนสองคนน่ะ เหมือนกับ ต่อให้งอนกันแค่ไหนก็ยังกลับมาเป็นคู่รักกันนะคะ เนี่ยดูสิ Wheel of Fortune น่ะยังเป็นคู่กันอยู่นะคะ ยังเป็นเรื่องของ เอ่อบุญธรรมกรรมแต่งนะคะ เป็นความรักที่สุขบ้างทุกข์บ้างนะคะ แต่สุดท้ายก็ยังกลับมาเป็นคู่กัน อยากมายังกลับมาเป็นความรักที่มั่นคงต่อกันเหมือนเดิมนะคะ Judgment ตรงนี้นะคะ พลังงานของชาวมิถุนที่มีคู่เดือนนี้ก็อาจจะเหมือนกับว่าต้องใจร่มๆใจเย็นๆกันนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งรีบขี้หึงขี้หวง หรือว่ามันมีประเด็นอะไรที่ดราม่าไปก่อนนะคะ ไม่งั้นมันอาจจะทำให้เราเสียฟอร์มก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดอะไรกันก็ได้นะคะ ชาวมิถุนนะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ กับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ขอกำลังใจด้วยนะคะ ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Super Thanks กันเข้ามาได้นะคะ เขียนคอมเมนต์กันเข้ามาได้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาดูความสัมพันธ์ที่สามสุดท้ายแล้ว ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ You have nothing to feel guilty about นะคะ คุณไม่มีอะไรที่จะต้องรู้สึกผิดเกี่ยวกับฉันเลยนะคะ ยังไงยังไงต่อเอ่ย If I had only known then what I know now, I would have uh, lived differently นะคะ ถ้าฉันรู้มาก่อนว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ฉันคงจะใช้ชีวิตที่มันแตกต่าง ไปจากนี้นะคะ หรืออารมณ์แบบว่า ถ้าฉันรู้ว่ามันจะเกิดเรื่องราวแบบนี้ ฉันคงไม่เข้ามาในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะคะ มีความรู้สึก regret อะไรบางอย่าง อือหื We have been together in dreams นะคะ แต่มันเป็นได้แค่ความฝันใช่ไหมกับความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม หรือว่าตอนนี้ชาวมิถุนเองรู้สึกว่าความรักมันน่าจะไปไม่ได้แล้ว คุณจะต้องตื่นมาอยู่กับความเป็นจริงแล้วนะคะ อารมณ์แบบนี้ ขอดูเรื่องราวจากไพ่ทาโร่ก่อนนะคะ เมจิกเชียนค่ะ บางคนความรักทางไกลค่ะ เจ็ดเหรียญนะคะ บางคนเป็นความรักที่คบกันมานานนะคะ เจ็ดปีแล้วก็ได้นะ สิบถ้วย โอ้ แต่เหมือนกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ เด็กถือดาบหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอายุน้อยกว่ากันมากๆนะคะ อายุแตกต่างกันมากๆก็ได้ ราชินีเหรียญค่ะ หรืออีกฝ่ายหนึ่งเป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ หรืออีกฝ่ายหนึ่งมีฐานะมั่งคั่งร่ำรวยมากๆ โอ้โห เดวิล อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างเข้ามาร่วมด้วยนะคะ เดวิลตรงนี้ Universe หรือเป็นรักทางไกลจริงๆนะคะ หรือว่าเขาเป็นสแกมเมอร์ต้องระวังนะ มี Dreamer กับ The World ขึ้นมานะคะ เก้าไม้เท้า เหมือนตอนนี้ชาวมิถุนคุณรู้ความจริงแล้วนะคะ ว่าตัวตนที่แท้จริงของ คนคนนี้นะคะ คือไพ่สลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้นะคะ เขาเป็นเดวิล เขาเป็นคนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากคุณนะคะ แล้วตอนนี้คุณเริ่มไม่โอเคแล้วนะคะ คุณขอบล็อกแล้วนะคะ ก้าวไม้เท้า เลิกคบ เลิกติดต่อแล้วนะคะ รู้ตัวแล้วนะคะ อาจจะเหมือนกับเปย์เข้าไปเยอะแล้วหรือเปล่า อืม ยังไงดีนะคะ ขอดูต่อนิดนึง The Hermit ค่ะ มีไพ่ของราชินีถ้วยนะคะ ราชาถ้วย ราชาเหรียญค่ะ เหมือนคุณอาจจะเพิ่งรู้เรื่องราวความเป็นจริงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนคนนี้นะคะ เขาอาจจะมาหลอกลวงคุณ ตอนแรกคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้นะคะ คุณให้ใจไปหมดเลย Hermit อะนะคะ คุณคิดว่าเขาเป็นคนดีมากๆสำหรับคุณนะคะ เหมือนเขาดูแบบราชินีถ้วยอะอบอุ่นอ่อนหวานอ่อนโยนพูดจาดีกับคุณมากๆนะคะ จนคุณรู้สึกว่าคนคนนี้แหละที่เกิดมาเพื่อเป็นคู่กับคุณนะคะ แต่ว่าสุดท้ายเหมือนกับเขาก็เข้ามาเพื่อผลประโยชน์เพื่อเงินเพื่ออะไรเท่านั้นนะคะ ชาวมิถุน ราเอ่ออัศวินดาบนะคะ พลังงานชาวมิถุนเองนะคะ ห้าดาบ คุณอาจจะเจอปัญหาอะไรบางอย่างที่ ที่มันเปิดเผยขึ้นมาหรือเขาก่อเรื่องทำให้คุณต้องรับผิดชอบหรือเปล่านะคะ หรือเขาทิ้งปัญหาอะไรบางอย่างไว้ให้กับคุณหรือเปล่า แล้วหนีไปเฉยๆหรือเปล่านะคะ หรือเขาอาจจะบล็อกคุณแต่ว่าทิ้งปัญหาไว้ให้คุณแก้หรือเปล่า นะคะ อืม แปดถ้วยนะคะ หรือเขาเจอคนที่ดีกว่า รวยกว่า แล้วเขาหนีไปแล้ว เขาทิ้งคุณไป แบบ อะไรอ่ะ แบบไม่ ไม่หันมามองเลยก็ได้นะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เหมือนคุณอาจจะ สับสนมึนงงกับพฤติกรรมของเขามากๆก็ได้นะคะ สำหรับบางคน ขอดูบทสรุปนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน สี่ไม้เท้าค่ะ สองถ้วยค่ะ โอ้โห ทำไมไพ่โหดร้ายมาก Tower นะคะ ราชาไม้เท้า โอ้โห อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ เหมือนตอนแรกคุณตั้งความหวังกับคนคนนี้มากว่าเป็นความรักที่คุณพร้อมจะเริ่มต้นใหม่กับเขานะคะ หรือวางแผนไว้ในอนาคต เพราะว่าดูเข้าอกเข้าใจความรู้สึกกันมากๆนะคะ สองถ้วยอ่ะ เขารู้ใจคุณมากๆ เขาดีต่อคุณ เขาพูดจาดีให้กำลังใจคุณจนคุณรู้สึกว่า คนแบบนี้แหละที่คุณรอคอยนะคะ ความรักแบบนี้แหละ แต่ว่าสุดท้าย โอ้โห เขาเขียนด้วยมือแต่เหมือนกับว่า ทุ่มมันแตกลงไปเลยก็ได้นะคะ The Tower มันเกิดปัญหาอะไรหนักมากๆที่เขาทิ้งไว้ให้กับคุณจริงๆนะคะ หรือมันเป็นรอยร้าวนะคะ หัวใจที่แตกเป็นเสียงๆของคุณหรือเปล่านะคะ มันเหมือนกับฟ้าผ่ามาลงกลางใจของคุณเลยนะคะ ทำให้คุณต้องพยายามที่จะลุกขึ้นมายืนหยัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับชีวิตของคุณนะคะ ชาวมิถุน โอ้ย เดี๋ยวขอดู พลังงานของชาวมิถุนนะคะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ หกถ้วยนะคะ ชาริออต แล้วก็แปดดาบ เหมือนตอนแรกคุณอาจจะพยายามติดต่อเขาก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้ให้เขากลับมาพูดคุยกลับมาแก้ไขปัญหาร่วมกันนะคะ แต่ว่า ชาริออตเหมือนกับเขาอาจจะอยู่ไกลจากเรานะคะ หรือเขาหนีไปแล้วนะคะ ไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศอะไรบางอย่าง แล้วก็แปดดาบ ตอนนี้หายไปไม่รู้อยู่ไหนแล้วนะคะ ไม่มารับผิดชอบไม่มาช่วยเหลือไม่มาดูแลอะไรเลยนะคะ ทำให้เหมือนกับชาวมิถุนเองอ่ะ คุณต้องรับบทหนัก อยู่คนเดียวนะคะ พลังงานไพ่คือแบบ โหดร้ายมาก อ่ะ งั้นขอดูว่าไพ่อยากให้คำแนะนำอะไรกับชาวมิถุนนะคะ ไพ่จะหมดแล้วด้วย เด็กถือเหรียญค่ะ The Sun นะคะ Justice ชาวมิถุนคะ คุณอาจจะต้องพึ่งในเรื่องของทางกฎหมาย ถ้าเกิดมันเหมือนกับมีเรื่องอะไรที่อาจจะเป็นเรื่องของคดีความฟ้องร้องอะไรบางอย่างเพื่อกันตัวเองออกมาให้ได้รับความยุติธรรมนะคะ แต่คุณจะได้รับความยุติธรรมแน่นอนนะคะ The Sun กับ Justice นะคะ อะไรที่คุณเสียไปอาจเป็นเรื่องเงินทองหรือธุรกิจความเสียหายทางธุรกิจหรืออะไรบางอย่างเนี่ย The Sun ขึ้นมา Justice ขึ้นมานะคะ คุณจะได้คืนกลับมาหรือคุณจะสร้างใหม่แล้วได้ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ ชีวิตของชาวมิถุนก็เช่นกันนะคะ ผิดพลาดไปแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วคุณจะสามารถก้าวไปในเส้นทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมหรือ The Sun นะคะ ผ่านพ้นคู่วิบากกรรมเจ้า Tower เจ้า Devil ตรงนั้นไปแล้วนะคะ คุณจะได้เจอกับคู่บุญบารมีที่รอคุณอยู่ในอนาคตนะคะนะเป็นกำลังใจให้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Super Thanks แล้วก็เขียนคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ